แล้วเช้าวันหนึ่ง อ้ายดันจะหมดตัวแล้วเว้ย เบลล่าบ่นอุบอิบพลางถอนหายใจดังเฮือกใหญ่ ไม่รู้ล่ะวันนี้ต้องหางานทำให้ได้ อย่างกะหนังจีนที่ได้ไม่มีเช้า พูดพลางเปิดหนังสือพิมพ์หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ไม่เจอเลย อะ สายตาของเบลล่าเหลือบไปเห็นข้อความบางอย่าง รับสมัครงานทำงานร้านเฟรชแอนด์เฟรดดี้ทำงาน ตั้งแต่ สนใจติดต่อ ได้งานแล้วเว้ย ได้งานแล้วเว้ย ทุดๆ สวัสดีค่ะ นี่ร้านเฟรชแอนด์เฟรดดี้ค่ะ ไม่ทราบว่าจะ รับพิซซ่าหน้าสวัสดีค่ะ เจ้าของร้านเป็นขวัญ คือไม่ได้มาสั่งพิซซ่าจะมาสมัครงานเป็นรปภค่ะ โอ้ดีจังเลย ถ้างั้นขอคุณเตรียมเอกสารที่เกี่ยวกับการสมัครงานในร้านมานะคะ เฟรชแอนด์เฟรดดี้ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ หลังจากที่วางสายไปแล้ว เบลล่าก็รีบเตรียมของไปสมัคร งานโดยที่ไม่รู้ว่าเลยว่าเรื่องเคยจบไปแล้วกลับต้อง รื้อฟื้นขึ้นมา จบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่